สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ จิ้นดั้มซิ่งครับผม วันนี้มาดูการทำทางครับ อันนี้โอ้ ยักษ์ใหญ่ครับ เนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้หรอก เพราะมันใหญ่เกินนี่โอ้ ยี่ห้อลิวกง <laughs> บาทอุจนับมิน
ประมาณแถวนี้แหละ
โอ้ ยี่ห้อลิกงครับ งานทำถนนนะครับผม ชุดใหญ่อลังการงานสร้างครับ งานถนนครับผมโอ้ ยิ่งใหญ่อลังการครับเดี๋ยวมาติดตามชมเรื่อยๆนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่ เริ่มต้นไปก่อนนะครับ มีมีแต่ยักษ์ชนยักษ์ครับผม นี่ ลิงกง นะครับมาอยู่กับลิงกงบัด ตัวใหญ่ ลิงกง เก้าสาม หก อี มาอยู่กับลิงกงหกสูบครับเฮ้ย ใหญ่อลังการจริงๆครับ สามสิบหกตันนะครับลิงกงหกสูบ โอ้ สะเทือนโบกเลยครับ เฮ้ย อันนี้ครั้งแรกนั้นมาถ่ายงานยักษ์บัด ส่วนมากถ่ายแต่ไอ ตัวน้อยๆครับ โอ้ สามสิบหกตันบัด เก้าสามหก อี เนี่ยมั้งเก้าสามสิบหกตันโอ้ มาดูครับโอ้ ต้องออกแรงเยอะเลย เอ้ย มันจะง่ายเลยเนอะนี่ไม่ง่ายหรอกมันต้องเข้าใจการขับด้วย เดี๋ยวมาติดตามชมเรื่อยๆนะครับอันนี้ มาแอบถ่ายคนเดียวก่อนคนอื่นยังไม่รู้หรอก ถ้าถ้าเขารู้ผมไม่ได้ถ่ายหรอกเขาเอาไปหมด อ๋อมาดูงานลูกรังนะครับ ระยะทางก็ไกลประมาณเดาเอายี่สิบกิโลหรือเปล่า กี่กิโลครับเนี่ย แต่ประมาณยี่สิบโลเออถ้าซื้อไม่ถูกเลยเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยมาอยู่กับ ลูกพี่ใหญ่ครับเนี่ย คุมงานเม้น เป็นผู้คุม
ปากมาด้วยกันเนี่ยครับ
โอ้มาด้วยกันโอ้ แล้วแล้วแต่ใครจะขึ้นลงขึ้นลงมา
เขามีคนขึ้นผมไม่ได้ขึ้น
โอ้ อ๋อ พี่ขับรถอะไรเป็นหมด
เป็นทุกคันแล้วครับ
ขับเป็นทุกคันโอ้
เขาจะมีรถประจำตำแหน่งเขา
อ๋อ มันมัน มัน
ใส่น้ำมัน
อ๋อมันต้องอยู่ของใครของมันมันจะได้รู้มือเนาะครับนี่ มาอยู่กับลิงลิงกง ลิงกงหกสูบ สามสิบหกตัน อันนี้ที่มาถ่ายถ่ายนะไม่ค่อยรู้ยี่ห้อนะแต่ชอบครับเออ มีแต่คนมาว่าโอ้ทำไมไม่รู้จักยี่ห้อโอ้ยี่ห้อมันหลากหลายเนาะพี่เนาะ เออ เนี่ย ผมเอาความฮาอย่างเดียวครับอืม ยี่ห้อเดี๋ยวไปเปิด Google ดูเองเนอะบัตรโอ้ย อ่ะคลิปนี้มาเปิด เบิ่งเดี๋ยวมาติดตามชมเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จ วันละคลิปพอลงเยอะไม่ได้หรอก เดี๋ยวคนไม่ดู นี่ผมมาถ่ายอย่างนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมมีช่องนะผมไม่ขายมีแต่คนว่าอู้ถ่ายทำไมถ่ายทำไม เนี่ยครับคนเรามันต้องมีความหวังนะพี่เนาะเออ
ลง
ใช่
ลงทุกวันจะให้ขาด
ใช่ อันนี้อาทิตย์หนึ่งลงทีหนึ่ง
ต้องลงทุกวัน
ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับเนี่ย
ถ่ายถ่ายไว้เยอะเก็บไว้ไง
อืมมันเต็มด้วยดิ มันเต็มไอ้ลบไอ้เกาออกเสียดาย <laughs> นะครับอยู่กับทีมงานทำถนนนะครับ เนี่ยครับผมนี่ ตามมาดูครับ ใหญ่จริงๆ สุดยอดสุดยอด ใหญ่อลังการเลย ปุ้งกี้นี่ตันหนึ่งใครจะขโมยก็ขโมยไปแล้วยกยังไงขึ้นเนี่ย ต้องใช้เครนอย่างเดียว โอ้ ปุ้งกี้ก็ตันหนึ่งแล้วโอ้ยางยับเลย อ่ะมาชมต่อกันเลยครับนี่ โรงงานวันแรกครับสะเทือนบกเลยโอ้ ในระยะทางยี่สิบกิโลนะครับผม งานลูกรังครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีงบคน อ่าลาดยางมา ติดตามชมเรื่อยๆนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับจิ้นดั้มซิ่งครับยังไม่ดังยังไม่ดัง เนี่ยครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาถ่าย ทีมงานบุกเบิกทำลูกรังนะครับ ในชุดหนึ่งครับเดี๋ยวชุดสองมาตามมา เดี๋ยวติดตามชมผลงานต่อนะครับผม คลิปนี้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาติดตามชม วันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ